เนื้อหวาน สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำก้อยปลาแซลมอนนะครับเด้อพี่น้อง นี่นะครับ ปลาแซลมอนสดๆ หั่นลูกเต๋าประมาณชิ้นหนึ่งอะครับ ผสมกับมีเครื่องปรุงกับมีผงชูรส น้ำปลา ปลาร้า พริกป่น ผงวาซาบิ มะนาว กระเทียมโทน หอมแดง <coughs> หอมผักชี ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ลูกโดดครับ ไป มาเบิ่งวิธีทำเลยครับ ตอนการแรกก็ใส่ไปเลย นี่ ปลาแซลมอนครับ หั่นลูกเต๋า ใส่น้ำปลาลงไป ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวไปชิม น้ำปลาร้านิดหน่อย พริกป่น ข้าวคั่วครับ ลืมบอก ข้าวคั่วหอม หอมแดง ซอย ผงชูรส ตามใจชอบครับ ผงวาซาบิ เพิ่มความจัดจ้านครับ อ้าว มะนาว ตามความชอบเลยครับ ใผมักเปรี้ยวก็ใส่หลาย นี่ใส่ประมาณสามชิ้น สามจีกครับ นี่ โอ้ หอมแล้วครับพี่น้อง มาเด้อครับ เนี่ย หอมมาก ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อย กระเทียม กระเทียมโทน ไปเลย น่ากินวะครับ หอมวาซาบิ ว้าว พอดีละ เทียมปลาร้านิดนึง แล้วก็พริก ลูกโดด เป็นจบข่าวครับ ครับ ไปกินกัน อู้ เสร็จแล้วครับ มาเลยครับ นี่ ก้อยแซลมอน น่ากินบ่ครับ ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ อ่ะ มื้อนี้เสร็จแล้วครับ นี่ ก้อยปลาแซลมอนครับ เนี่ย แซ่บเลย นี่ ข้าวเหนียวเหมือนเดิม <laughs> ไป มื้อนี้ก็มีมะระ แตง แล้วเชอรี่ อันนี้เงาะอยู่ในสวนครับ <laughs> เงาะอยู่ในสวนเพิ่งสุก แล้วได้เอามาเนี่ย ใบบัวบก ต้นหอม ราคาครับ อ่ะ บ่ว่าอะไรอย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่กินก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันครับพี่น้องเพีย ก้อยเพิ่งเสร็จใหม่ๆ ไปกินนำกันพี่น้องครับ หอมวาซาบิ หอมพริกข้าวคั่วใหม่ๆ จาก หั่นเป็นลูกเต๋าพี่น้อง สุดยอดเลย หมาเห่านำรถ ครับ ลองก้อยแล้วใส่อันนี้นะครับ ผงวาซาบิพี่น้อง มันจะเข้ากันเลย เนื้อหวาน ครับ ปอกลายมือแล้ว หาน้อย อร่อย แซ่บพี่น้อง แซ่บเด็ด นี่เลย ตักเอาเลย ใส่ลูกโดดนำ อร่อยมาก ใบบัวบก หอม เข้ากันมาก ว้าว สุดยอดพี่น้อง ครับ หอมญี่ปุ่น อากาศดีดีมาเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง เผ็ดสะใจ อร่อยมาก พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลูกโดดไปเผ็ดคักพี่น้อง เดี๋ยวพอแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวกินบักเงาะด่าง <laughs> เงาะในสวนเพิ่งเป็นครับพี่น้อง ดี เงาะโรงเรียนครับ อร่อย เดี๋ยวมื้อหน้าจะถ่ายมาให้เบิ่งครับ รำบูตัน เงาะ ครับ อันนี้ยังสุกบ่หลาย พุ้นนะ เนื้อมันนะ กรอบๆ พี่น้อง ครับ แก้เผ็ดได้ดี ว้าว มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อหน้าจะหาเมนูใหม่ๆ แซ่บๆ มาให้ได้กินอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำเด้อครับพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ <laughs>